เกิดปีไหนจีบแรงแซงทางโค้งหรือรักหยอกๆไม่บอกตรงๆเรามาดูแบบแรกกันก่อนจีบแบบร้อนแรงแซงทางโค้งปีม้ากับปีมังกรปีม้าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบพุ่งเป้าเด็ดเดี่ยวถ้าฉันล็อกเป้าไปที่แกฉันจะตั้งใจจีบแกแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งมีคู่แข่งฉันจะทำให้มันดีกว่าอีกคนให้ได้อาจจะต้องระมัดระวังความ love bomb นิดหนึ่งคนที่เกิดปีมังกรค่อนข้างเด็ดเดี่ยวตรงไปตรงมาแบบชัดๆเจนๆเลยชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้พุ่งเป้าไปที่คุณเลยแบบว่าไม่มองไปที่ไหนเด็ดขาดแบบที่2เนี่ยจะเป็นแบบรักหยอกๆไม่บอกตรงๆสายทีเล่นทีจริงจะเป็นคนที่เกิดปีลิงกับปีหนูนั่นเองคนที่เกิดปีลิงเนี่ยเขาอะเข้ามาเล่นเข้ามาซุกซนเราอะจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำเขากลัวว่าแบบเดี๋ยวมันจะเผยไต๋เร็วเกินไปมาเยอะฉันก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าจริงๆอะชอบส่วนหนูเนี่ยมันจะมีความแบบว่ากลัวคำตอบก็เลยแบบว่าทีเล่นทีจริงเหมือนกันจะเป็นสายแบบว่าค่อยๆให้ถ้าเราบอกไปตรงๆว่าเราชอบเนี่ยเขาจะหายไปไหมอะไรเงี้ยคน4ปีนักษัตรเนี้ยมาจีบอะลองดูดีๆว่าเขาอะใช่ไหมนะแต่ถ้าเกิดว่า4นักษัตรเนี้ยไปอยู่ฐานวันเกิดนะจะแม่นยำมากกว่าอย่างนี้อีกลองไปเช็คดูซิว่าคนที่มาจีบเราอ่ะมันมี4นักษัตรเนี้ยอยู่ในฐานวันเกิดหรือเปล่าถ้าใช่ก็ระมัดระวังเรื่องที่ซินแสบอกไว้ด้วยนะ